หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
สรรพสิ่ง
เจริญธรรมสำนึกดีครับ เจริญธรรมครับ เจริญธรรมครับพี่ยักษ์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแนะนำหนังสือนะครับวันนี้ผมภาคภูมิยอดปรีดานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้องสองท่านพี่มันนะครับ น้ำเพชรฟ้านะครับ เป็นผู้ร่วมรายการท่านที่หนึ่งแล้วก็พี่ยักษ์นะครับ พี่เพชรไพพุทธเป็นผู้ร่วมรายการท่านที่สองโดยหนังสือที่เราจะมาแนะนำวันนี้ชื่อหนังสืออะไรครับพี่มัน
การกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธ
ครับผม
เดี๋ยวให้แบงค์อธิบายก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ ใครเขียนก่อน
โอเค
แล้วผู้เขียนนำมาจากไหน
ครับผม
เอาเลย
การกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธนะครับ ก็เขียนโดยดร.ใจเพชรกล้าจน หรือว่าอาจารย์หมอเขียวของเราเนี่ยนะครับผมโดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะนำมาจากพระไตรปิฎกอาจารย์รวบรวมมาจากพระไตรปิฎกบทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับ ว่าตกลงแล้วเรา มันน่าจะกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์ที่จริงคือน่าจะรวมเป็นเนื้ออาจจะนมและไข่ด้วยนะครับ
ไม่
โดยเนื้อหา
พันใช่ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ด้วยนะครับ โดยเนื้อหาในเล่มนี้ก็ ที่จริงเป็นเล่มที่ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับ มีประมาณ124หน้า นะครับ124หน้า ราคาก็ย่อมเยา ผมจำราคาไม่ได้นะแต่รู้ว่าของแพทย์วิถีธรรมในราคาไม่แพงแน่นอน นะครับ
ถ้า40 บาทน่าจะ
50 บาท
40นะครับ
40 บาทใช่ใช่นะครับก็คือคุ้มกับคือเรื่องราคาเราไม่พูดถึงนะมันโอ้โหคุ้ม
ทั้งกระดาษ
ใช่
ทั้งตัวหนังสือที่พิมพ์เนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็โอ้ถ้ายิ่งไป กับเนื้อหาข้างในคุ้มเกินคุ้มนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อหาเรื่องความประทับใจในหนังสือเล่มนี้ว่า ในหนังสือเล่มนี้เหมือนพี่มันเนี่ยพี่มันประทับใจอะไรในส่วนไหนนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องทางบ้านได้ลองมาหาอ่านกันดูครับผม
ในช่วงที่ เริ่ม
ถือให้ <laughs>
ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เฮ้ยว่าทำไมเขาเขียนว่าการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธ
อืม
พอเหมือนกับที่แบงค์บอกว่าก็คือท่านอาจารย์เอามาจาก
พระไตรปิฎกครับ
พระไตร นะเป็นเนื้อหา อย่างหนึ่งก็คือสำหรับผู้ที่ต้องการจะเลิกเนื้อสัตว์ อาจารย์จะมีเหตุมีผล
ใช่
นะคะ ยกจาก พระไตรปิฎกมาด้วยนะคะ
ครับ
ว่าเรา คนที่เริ่มฝึก เหมือนกับว่าเหมือนเพื่อนพี่มันอะแต่พี่มันเนี่ยมันมีเหตุมีผลเรื่องความเจ็บป่วยก่อนนะ
ครับ
<laughs> ที่รู้เหตุรู้ผลว่า
<laughs> ครับ
เนื้อสัตว์เนี่ยมันมีความเป็นกรดทำให้ร่างกายมีความเจ็บป่วยอย่างนู้นนี่นะพี่มันเลือกเพราะว่าสุขภาพก่อน
ครับ อืม ครับผม
นะ
คือเราชัดเจนว่าถ้ากินแล้วมันสุขภาพไม่ดีนั้นพอมาเปลี่ยนมากินไม่กินเนื้อสัตว์สุขภาพ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
จะ
มันดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้น
ชัดเจน
ในช่วงแรกๆเราเข้าใจอย่างนั้นแต่บางครั้งเนี่ยเราเกิดความลังเลสงสัย
อืม ครับ
แล้วก็การฝึกฝนบางครั้งเราอยู่กับโลกนะคะเราไม่ได้มีหมู่กลุ่มที่เขาไม่กิน
ใช่ ครับ ครับ
พอเราเกิดบางทีลังเลสงสัยในหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบาย เขาจะมีขั้นตอนการฝึกเริ่มต้น
ใช่
พี่มันใช้หนังสือเล่มนี้ ช่วยเพื่อนได้ด้วย
อา
บางทีเพื่อนเขาจะไม่ชัดเจนอย่างเราว่าเราพิจารณาประโยชน์และโทษในเนื้อสัตว์นะคะตามที่ครูบาอาจารย์ให้แนวทางเรามา
ครับ ครับ
ตามที่เราได้วิเคราะห์ตามแนวของสุขภาพนะคะ พี่มันได้อย่างหนึ่งที่มันภูมิใจพี่มันเอาจากหนังสือเล่มนี้ไปช่วยเพื่อน
อืม ครับ อืม
อ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้แล้วเอาไปให้เขาอ่าน
ครับผม ครับ
แล้วเขาบอกว่าขอบคุณจังเลยดูซิในหนังสือเล่มนี้ยังบอกวิธีการตอนแรกเนี่ยให้เป็นเจเขี่ยก่อน
อา
ในนี้นะคะที่จะเริ่มเนื้อสัตว์ใหม่ๆเจเขี่ยก่อนวิธีการ
ครับ ขั้นตอน
แล้วก็มีคำพูดของหนังสือเนี่ยนะคะที่หน้าหนังสือที่อาจารย์เขียนกำกับการไว้อะ
ครับ
การกินสัตว์เป็นการลักขโมยปล้นและการโชคชีวิต
อืม
เลือดและเนื้อของสัตว์
อา
ความรู้สึกเขารู้สึกเขาเบาบางลงมาแล้ว
อืม
เวลาเขาจะกินอะไรเขาจะเริ่มเกรงใจเขาบอกอย่างนี้นะ <laughs> ก็บอกเกรงใจแล้วฉันไปลักขโมยเขาฉันไปกันโชคเขา
อืม ครับ
มันเป็นเลือดเป็นเนื้อของสัตว์เนี่ย
มาจาก
เบียดเบียนเขา
ค่ะ
2
อันนี้พี่มันเทียบกับตัวเองแล้วก็โอ้เรายังไป
อืม
ช่วยเพื่อนเอาหนังสือเล่มนี้ไปให้แล้วอ้างอิงว่าเราเอามาจากที่อาจารย์เขียนเราฟังมาจากอาจารย์และอาจารย์เขียนไว้แล้วนะไปอ่านต่อใช้เวลาให้มีเวลาแล้วก็อ่านประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
เอาแบบย่อๆนิดนึงก่อนว่าใครมีประมาณไหน
พี่ยักษ์ ได้ครับ ครับผมพี่ยักษ์ครับ
พี่ยักษ์อาจจะใช้ไม่เยอะเท่ากับพี่มัน
อืม
ใช้กับตัวเองมากกว่า
อะฮะ
คือจริงๆโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าเอามองทั้งโลกกันแล้วกันนะ
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็กินเนื้อสัตว์กันทั้งนั้น
อืม
แล้วก็แม้แต่มาศาสนาพุทธเองเนี่ย ก็ยังกล่าวหาว่าคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือพวกเทวทัต
อืมๆ <chuckles> ครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ย ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเนื่องจากศาสนาพุทธเป็นศาสนาของประชาธิปไตย
ครับ
100% เลยต้องใช้ปัญญาด้วยนะ
ครับ
ทำอะไรต้องใช้ปัญญาเนี่ยถ้าจะเขียนชี้ไปเลยเอาต้องเลิกกินเนื้อสัตว์เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นศาสนาเป็นเผด็จการ
อืม
มันต้องได้ปัญญาก่อนว่า ไม่กินเนื้อสัตว์นี่ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งในเนี้ยอาจารย์อุตส่าห์รวบรวมมาทุกแง่ทุกมุมว่า ถ้าเป็นการกินเนื้อสัตว์เนี่ย มัน พูดง่ายๆว่ามันเบียดเบียนตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งจนถึง
อืมใช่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 
ทุกข้อเลยอ่ะ คือ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยผิดศีลทุกข้อ
ใช่
หนึ่งก็ผิดสองก็ผิดสามก็ผิดสี่ก็ผิด
ใช่
ห้าก็ผิด
ใช่
แต่ว่าด้วยพลังมวลรวมของโลกเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่เห็นปัญญาตรงนี้เพราะว่าศาสนาพุทธบอกแล้วมันเป็นศาสนาของ โลกุตระก็คือทวนกระแสโลก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะศึกษาเรื่อง แก่นพุทธจริงๆนะเล่มนี้แหละ
<chuckles>
อันนี้แหละเป็นประตูที่จะเปิดไปสู่โลกของพุทธ
ครับ
โลกของโลกุตระ แล้วก็จะเห็นประโยชน์ ของการไม่กินเนื้อสัตว์ยังไงเพราะอาจารย์อธิบายไว้ชัดทุกแง่มุมในเรื่องของ ถ้าทางโลกที่เขาอธิบายมาแล้วนะครับอาจารย์ก็ยกมาให้ดูทางธรรมเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของวิบากกรรมอาจารย์ก็ยกมาให้อีก
ครับ อืม
แต่ไม่ฟันธงนะ
อืม
ก็บอกแล้วว่าเราเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ต้องมีปัญญาเอง
อืม
ทำเอง
อืม
แล้วก็ไม่บังคับแล้วก็ได้สภาวะเอง อย่างคนป่วยอย่างเมื่อกี้ที่พี่มันบอกเนี่ยพี่มันเนื่องจากเป็นคนป่วยก็โชคดีของคนป่วยนะครับ ในแง่มุมหนึ่ง
อืม
ก็คือโชคดีว่าเมื่อไปกินเนื้อสัตว์หรือกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยความเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น
ใช่
พอเลิกกินโอ้ยความเจ็บป่วยลดลง
อา <chuckles>
มันก็เห็นโทษเห็นภัยชัดเจนแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขายังไม่ถึงตรงจุดนี้
ครับผม
ก็คล้ายๆกับที่เขาพูดว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ไม่หลั่งน้ำตา
ร้อยจนถึงแบบพี่มันหรือว่าเป็นมะเร็งก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อืมๆเออเหมือนผมเลย <chuckles>
<laughs> มันจะช้าไปไหมหรือว่าเอากำไรที่เราแข็งแรงเนี่ยมาทำตรงนี้ดีไหม
เออ ครับ
ก็ อยากจะให้เอาไปอ่านนะสำหรับคนที่ไม่คิดจะกินเนื้อสัตว์เลยเนี่ย ตัวนี้จะเพิ่มพลัง
อืมๆ
ให้เราโอ้ถูกแล้วถูกทางถูกทางใช่เลยใช่เลยเนี่ยเพิ่มพลังแต่คนที่ยังกินเนื้อสัตว์ดีอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งเป็นการศึกษาเผื่อว่า วันไหนที่คิดว่า จะลองไม่กินเนื้อสัตว์ดูที่ว่าเป็นยังไงตัวนี้เป็นข้อมูลให้
ครับ
จะได้มีปัญญาอีกช่องหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่จะ เป็นช่องทางหนึ่ง
ครับ
เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผม
ครับผมขอบคุณครับพี่ยักษ์พี่มันคือของผมนี่ เออ ผมว่าการที่ใครคนหนึ่งจะ ลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ย เริ่มแรกเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่มันนำด้วยวิทยาศาสตร์ ต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาก่อนว่าเอาเพื่อตัวเองนะอยากให้สุขภาพดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่ถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนฐานเราไม่แน่น
ครับ
มันจะมี
คมไว้
ใช่มันจะกดข่มด้วยแล้วมันต่อให้เรารู้จริงแต่ฐานเราก็จะไม่ได้มันจะมีวิทยาศาสตร์ก็ยังจะมีหลายหลายแนวมันจะแกว่งไปแกว่งมานะครับการที่เราจะตอกหมุดให้มันการเลิก
ครับ
ลดละเลิกเลิกเลยก็ได้เลิกการกินเนื้อสัตว์ไม่กินอาหารจากสัตว์ไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้อย่างยั่งยืนมั่นคงจริงๆเนี่ย สำหรับผมคิดว่ามันคือศีลธรรม
อืม
มันต้องเอาหลักศีลธรรมเข้ามาใช้
ครับ
เราต้องแจ่มแจ้งเนี่ยต้องชัดเจนในส่วนนี้ได้แล้วศีลธรรมสำหรับผมก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคำสอนในพระไตรปิฎก แต่ครั้งนี้จะให้เหมือนผมเองจะให้ผมไปอ่านพระไตรปิฎกมีกี่เล่มนะผมจำไม่ขนาดเล่มพระไตรปิฎกผมยังจำไม่ได้
45เล่ม
แล้วแต่ละเล่มก็โอ้โห <laughs> หนาปึก ก็ไม่รู้จะไปเปิดข้อไหนนะที่เกี่ยวกับเนื้อคือตอนนี้มีโปรแกรมพระไตรปิฎกก็จริงแต่เราก็โอ้โหมัน
ก็ได้เสิร์ชกันแล้ว
ถ้าจะให้เรารวบรวมเองก็ต้องใช้เวลา
ครับ
แล้วพออาจารย์เขียนเล่มนี้มาเนี่ยผมนี่แบบง่ายเลย นะครับที่จะแบบว่าใช้เป็นเหมือนผมว่าจะเขียนบทความบ่อยเกี่ยวกับการกินไม่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะใช้เป็นบทเป็นหนังสืออ้างอิงว่า เนี่ยมันมีหลักฐานอ้างอิงอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ข้อนี้เรื่องนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ยก็จะเขียนไปทำให้ช่วย
ฮะ
ก็คือช่วยทำให้บทความผมมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่แล้วก็สำหรับคนที่กำลังคิดจะลดละเลิกเนี่ย บางทีแบบว่าเอ้ยมันบางทีเหมือนที่พี่มันบอกครับถ้าไปอยู่กับไม่ใช่อยู่กับหมู่เนี่ย มันก็จะมีโลกธรรมเข้ามาทำให้เราแกว่งเดี๋ยวจะผอมเดี๋ยวจะขาดโปรตีนเดี๋ยวจะขาดแคลเซียมเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทางวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
แต่อย่างนึงที่เขาไม่ค่อยจะทักกันคือในเรื่องศีลธรรม ไอ้เรื่องนี้มันจะใช้เป็นเล่มที่ผมว่าจะตอกเหมือนตอกเสาเข็มเลยแหละทำให้เรามั่นคงยั่งยืนในการที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ได้นะครับว่าทำไมเรา ทุกคนเนี่ยถึงไม่ควรกินเนื้อสัตว์ไม่ควรกินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์สัตว์ด้วยในนี้มีโอ้โหมีเหตุผลเหมือนอย่างเช่นเอาสัก ข้อหนึ่งที่ผมไฮไลท์เอาไว้
อ่า
นะครับหน้า นี่หน้าไหนแล้วนะเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยนี่ หน้าที่32เนี่ยนะครับ
ครับ
เล่ม25คาถาธรรมบทปกิณกะวรรคที่21ข้อที่31นะครับเนื้อหา ส่วนหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เขียนไว้ว่าผู้ใดปรารถนาความสุขเพื่อตนด้วยการไปตั้งความทุกข์ไว้ในผู้อื่นผู้นั้นละคนแล้วด้วยความเกี่ยวข้องด้วยเวรย่อมไม่พ้นไปจากเวร ผมฟังแค่เนี้ย ผมก็บอกว่าว้าว ผมบอกว่าผมถูกสำหรับผมอะคือผมเจอเล่มนี้หลังจากที่ผมเลิกได้แล้วผมว่าอ่ะผมมาถูกทางแล้วแต่ถ้าผมสมมติผมเจอเล่มนี้ก่อนที่ผมยังอยู่ในช่วงที่ลังเลสงสัยอยู่เนี่ย มันก็จะช่วยลดความลังเลสงสัยของผมให้ลดน้อยลงแล้ว
ครับ
มันจะได้มาถูกทางได้มากขึ้นโอ้โห
ได้เร็วขึ้น
นี่ แค่คำสอนเดียวนะครับเนื้อหาเดียวหน้าเดียวแล้วก็แค่4บรรทัดใน100กว่าหน้าเนี่ยนะครับมันก็เป็นโอ้โห ประทับใจมากที่อาจารย์รวบรวมเนื้อหากับการกินและไม่กินเนื้อสัตว์มาเนี่ยครับ มันก็เลยแบบเป็นหนังสือที่ดีแล้วก็ ผมก็อ่านจบแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมอ่านจบแล้วนะครับแล้วก็ได้ไฮไลท์บางส่วนที่แบบว่าอ่านแล้วมันสะดุดที่ทำให้ผมสะดุดอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
แสดงว่าพี่มันกับแบงค์เหมือนกัน
อืม
หนังสือเล่มนี้ตอนที่อาจารย์เขียนเสร็จเนี่ยคือเราเลิกกินเนื้อสัตว์แล้ว
อ่า
<laughs> เราเลิกเนื้อสัตว์ค่ะสิ่งหนึ่งที่พี่มันเปิดในตอนต้นรายการหมายถึงว่าพี่มันได้ประโยชน์จากการกินจากการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย
เราเลิกแล้ว อืม
ก็เลยพอเจอหนังสือเล่มนี้ก็เลยเผื่อแผ่ให้คนอื่น
พูดง่ายว่าเนี่ยเราเรียนจบการไม่กินเนื้อสัตว์แล้วแต่จะบอกคนอื่นเนี่ยมันไม่รู้จะบอกยังไง
<laughs> ใช่ เราใช้
มัน
หนังสือเนี้ยนะคะ
ก็ จะรวบรวม
ใช่อาจารย์รวบรวมแล้ว
ไม่มีหลักฐาน
รวบรวม หลักฐานการที่จะไม่กินเนื้อสัตว์และประโยชน์ยังไงบ้างมาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปพูดให้เหนื่อย
ใช่ใช่ใช่ <chuckles>
<laughs> เอาต่อพี่มัน
อย่างหนึ่งที่เราพออ่านจบแล้วเนี่ยเราจะ มีความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เหมือนพี่บันกับแบงค์เนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าการที่เราไม่กินเนี่ยคือเราตัดวิบากกรรมเราด้วย
ครับ
ตรงเนี้ย แต่เราเนี่ยบางทีเราบารมีเราอาจจะไม่มากพอหรือว่าเราพูดกับเขาเขาก็เคยเจอเราที่ตอนเรากินเนื้อสัตว์ไงเราเป็นเพื่อนกันเนี้ย
อืม <chuckles> ใช่ใช่ ครับ ใช่
เขาอาจจะเห็นเราว่าเราเนี่ยแหละเมื่อก่อนเหนียวนำพาเขาไปกินของอร่อยทั้งหลายเนี่ย
เรานี่ตัวดีด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ศรัทธาเราที่น้อยลงอะนะ
เออ
ก็ใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ
เออ
<laughs> เป็นตัวเบิกทางเป็นตัวเปิดประตูให้เขาที่เขาปิดนรกนะให้เขาเปิดประตูไปสู่ของความ
ครับ
ของการที่ให้ความผาสุกในชีวิตของเขาได้นะคะไปเปิดปัญญาใหม่ให้เขา
ครับ ใช่
ให้พออ่านไปอาจารย์ได้เขียนดักไว้ นะคะ เขียนดักไว้ นำจากพระไตรปิฎกมาด้วยใช้เหตุผลของอาจารย์ที่อาจารย์วิเคราะห์เองด้วย
ครับ
แล้วก็อาจารย์ช่วยเหลือถ้าคนที่จะพยายาม
อืม
ที่จะลดละแล้วก็เลิกไปเรื่อยๆมีการแนะวิธีนะคะลองไปหาอ่านได้นะมีการแนะวิธีที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะให้เรามีเมตตาให้เราใช้ปัญญาให้มากขึ้นค่ะ
อืม ครับ
ค่อยๆมีปัญญา ครับคืออาจารย์หมอเขียวท่านจะมี มีกุศโลบายพูดง่ายๆ ที่จะให้เราค่อยๆเริ่มง่ายๆแล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆมีทั้งอินทรีย์พละ มีทั้ง กำลังใจที่จะ
ครับ
ค่อยๆฝึกให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับโลกได้นะ เพราะว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราไม่ได้อยู่ๆปุ๊บได้เลย
ใช่
เราก็เหมือน เพราะว่าเล่มนี้ที่ออกมาเนี่ย ผมเองก็ไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว
<chuckles>
แต่ว่าพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ย
อ๋อ
อาจจะไม่ละเอียดถึงขั้นว่าอันนี้ไม่มีไม่กินเลยอะไรถือว่าขนมเนี่ยมีนมอยู่ก็ อาจจะกินนิดหน่อยได้แต่ว่าถ้าเป็นนมเฉยๆก็ไม่กิน
อืม อืม
คือพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยพูดง่ายๆเรากินน้อยกินประมาณสัก 2-3%
ครับ
ในชีวิตจริงเรากินน้อยมากยกเว้นว่ามันจำเป็น
อืม
ก็ค่อยอย่างไข่กับนมเนี่ยไม่มีทางเลือกก็โอเคยอมกิน
ครับ
ถือว่าเป็นวัคซี
อืม
นทำใจนะ
อืม <chuckles>
ทำเรื่องนี้ผิดไปก็ต้องรับวิบากมั่งก็ต้องยอม แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์เนี่ย ให้ทั้งสองทางนะครับอาจารย์ไม่ได้เขียนในเชิงของพุทธ
ครับ
อย่างเดียว
อืม
ท่านเขียนในเชิงของวิทยาศาสตร์ด้วย
อาใช่
ที่เขาพิสูจน์มาแล้วหลายๆคนที่เป็นคนเก่งคนฉลาดของโลกเนี่ยก็ยกมาให้ฟังว่าเขากินมังสวิรัติทั้งนั้น
ครับ
นะครับ ลองหาอ่านนะครับอยากเป็นกำลังใจไว้ลองหาอ่านเอามาอ่านดูอยากให้เป็นหนังสือประจำบ้านด้วยซ้ำให้เด็กๆได้อ่าน
ครับผม
เพราะว่า หนังสืออาจจะเปลี่ยนจิตวิญญาณเด็ก
อืม
เขาบริสุทธิ์รับปุ๊บอาจจะได้เลยแล้วเขาก็จะได้ผาสุกไปตลอดชีพเลยครับ
ครับ
เป็น ประตูบานแรกที่จะไขไปสู่ความเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับ
อา ครับผมคือผมเองเมื่อกี้ยกตัวอย่าง คือหนังสือ ของแพทย์วิถีธรรมเนี่ย ในปกหลังเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรดีๆอยู่เสมอผมนี่ชอบที่จะพลิกอ่านปกหลังก่อนนอกจากเราดูหน้าปกแล้วก็ผมก็จะไปดูปกหลังนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็ปกหลังก็จะมีโอ้โหข้อความที่แบบโดนใจผมเหมือนกันนะครับทั้งพี่ยักษ์พี่มันนะครับก็คืออาจารย์เขียนว่าการไม่กินเนื้อสัตว์เป็นการตัดภัยที่ยิ่งใหญ่ การกินเนื้อสัตว์เป็นการก่อภัยชัดอยู่แล้วว่าเรากินเขาเขาก็ทุกข์ ผู้มีปัญญาแท้เราจะอยากไปกินเขาทำไมมันเป็นการส่งเสริมให้รับทุกข์ ทำทุกข์ที่สุดให้กับตัวเองและผู้อื่นหมดทุกข์คือหมดชั่วใครชั่วอยู่ยังบาปอยู่ใครทุกข์อยู่ก็ยังชั่วอยู่โอ้ผมแบบ เป็นข้อความที่ผม ประทับใจมากเลยข้อความนี้อันนี้คือมาจากอาจารย์นะแล้วผมจำได้ผมเคยเขียนบทความเอาข้อความนี้ไปเขียนบทความครั้งหนึ่งแล้วก็เคยเอาข้อความนี้ไป ไปแปะไว้ในท้ายรายการการกินและไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธที่ออกอากาศในช่องหมอเขียวทีวีในค่ายออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนั้น นี่แหละพี่ยักษ์กับพี่มันก็เป็นผู้ร่วมที่ไปถ่ายที่สวนซองสวนบานาบุญซองนะครับเป็นข้อความที่แบบว่าโอ้โห ที่จริงแค่นี้ก็แบบว่ารู้แล้วนะว่าการกินเนื้อสัตว์นี้มันไม่ดีแต่ทีนี้เนี่ย บางทีสำหรับบางคนอาจจะยังไม่พอสำหรับคนที่ยัง กำลังจะเริ่มเนี่ยอาจจะต้องการเหตุผลที่มากขึ้นมากมากกว่านี้ก็เนื้อหาเหตุผล อะไรนะเรียกวัตถุดิบจะใช้ในการตัดสินใจเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ124หน้านี้แหละครับ แล้วแต่เลยท่านบางทีนึกไม่ออกก็ลองเปิดแบบสุ่มๆดูก่อนก็ได้อาจจะเจอข้อความโดนใจก็ได้ <laughs> นะครับผมแต่สำหรับ ผมเองเนี่ยมันดี
ทุกแง่
ทุกแง่ทุก
ครับทุกข้อความ
เนื้อหานะครับเพียงแต่ว่าคนละเหลี่ยมคนละมุมเท่านั้นเองมันก็จะช่วยให้ชัดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผมก็ โอ้ คือประทับใจมากคือมัน หายากเราจะหาหนังสือเกี่ยวกับการข้อดีเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยในการที่ลดละเลิกการกินเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่หาได้ง่าย
ครับ
แต่ในเรื่องของศีลธรรมนี่หาได้ยาก สำหรับผมผมคิดว่าผมยังไม่เคยเจอแล้วก็เนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกๆที่ผมเจอ แล้วอีกเล่มหนึ่งที่เคยรู้สึกเห็นก็ของที่พ่อของพ่อครูที่พ่อครูเขียนอันนั้นยังไม่เคยอ่านผมยังไม่เคยอ่าน
อ๋อครับ
อีกเล่มเกี่ยวกับมังสวิรัติเหมือนกันสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เล่มเนี้ยคือเล่มแรกที่กับศีลธรรมนะแล้วก็เป็นการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธนะครับผมอ่ะครับที่มันมีมุมอื่นไหมครับของหนังสือเล่มนี้
พี่ยักษ์ค่ะ
ที่
พี่ยักษ์
ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราจะศึกษาธรรมะ
อืม
เล่มนี้ถือว่าเป็นปฐมบท
อืม
ในเรื่องที่จะปฏิบัติธรรมของพุทธนะครับเพราะว่ายกคือแต่ละบทแต่ละบทที่อาจารย์ยกมามันอยู่คนละเล่มกันนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเวลาร้อยด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันไปด้วยกันทางเดียวกันหมด
ใช่
มันเป็นทิศทางเดียวกันหมดแล้วมุ่งไปสู่ที่จะ ลดทุกข์ตนลดทุกข์คนอื่น
ครับ
ทำให้ตัวเองผาสุกลดทุกข์ตนลดทุกข์คนอื่นลดทุกข์คนอื่นลดทุกข์ตนเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับ ยังไงก็ฝากให้ ลองไปหาอ่านดู
<laughs>
มีขายที่ไหนมีขายที่ไหนบ้าง
มีขายที่ไหนบ้างตอนนี้ที่ถ้าหลักๆก็ที่ศูนย์ของแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญเนี่ยนะครับ
ออนไลน์มีไหมครับ
ออนไลน์มีครับออนไลน์มีตอนนี้มีของตลาดวิถีธรรม Facebook เดี๋ยวยังไงช่องทางการติดต่อเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ในช่วงท้ายรายการ
ตลาดวิถีธรรม
คือจำเบอร์ติดต่อไม่ได้เหมือนกันรู้แต่ว่าถ้าภาคใต้นะครับมีสวนป่านาบุญ2ตัวแทนจำหน่ายคนหนึ่งที่สามารถมาซื้อได้ก็นี่แหละครับนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับติดต่อได้ <laughs> พี่มันนี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขให้ทุกศูนย์เลยที่เขา
ใช่
มีสต็อกอยู่นะคะจะได้สั่งซื้อกันได้
ใช่ครับใช่ สั่งซื้อกันได้
พี่มันว่าเหมาะกับการแจกได้ด้วยนะ
ถูก
แจกใช่
แจกในงาน
พูดถึงเรื่องแจก
แจกในงานได้ด้วยนะคะ
อืม
อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งที่เราสามารถเป็นธรรมทานนะคะการที่ให้เราไม่ต้องไป
อืม
ปล่อยนก
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ทั้งหลายเนาะ
ใช่
เราให้หนังสือเราให้ปัญญาเข้าไป ตรงนี้ค่ะจะติดไปข้ามภพข้ามชาติอยู่ใน DNA ในความรู้สึกนึกคิดได้
อืม
<laughs> ปล่อยทุกชาติไป
ครับอยู่
<laughs> นะคะ พอเขานึกอาจจะเป็นบุญกุศลในชาตินี้นะคะที่สะสมไว้เขาบันทึกไว้แล้วแหละถ้าเขาอ่านจบเนี่ยอาจจะบันทึกอาจจะทำไม่ได้ด้วยเหตุปัจจัยของที่บ้านหรือที่ทำงานหรือที่ต่างๆหรือแรงเหนี่ยวนำต่างๆที่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบไม่มีเนื้อสัตว์ได้
ครับ อืม ครับ
นะคะ เริ่มถ้าใครที่มีกุศลมากพอที่จะทำบุญให้กับตัวเองอาจจะเขี่ยก่อน
อืม
หรือไม่ก็เริ่มจากที่อาจารย์แนะนำไว้ในหนังสืออาจจะเริ่มจากวันเกิดของตัวเองก่อน
อืม
นะคะแล้วพอทำได้แล้วเกิดกุศลเพิ่มนะคะเราทำบุญเพิ่มเลยนะคะนั่นหมายถึง ในวันเกิดของคนที่เรารัก
อืม
นะคะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วลองดูซิ ในตลอดอาทิตย์นะคะหรือว่าทั้งเดือนหรือว่า1พรรษา
อืม
นะคะลองไปเรื่อยๆแล้วก็อันนั้นนะคะกุศลจะช่วยเราเรื่อยๆที่จะให้เรา ปิดประตูนรกของเราได้ <laughs> ไม่ทำกรรมไม่ต้องชดใช้กรรม พอนึกถึงตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเลิกเด็ดขาดจริงๆตอนนั้นนอกจากที่มาจากสุขภาพแล้วนะ
อืมอืมอืม
มันเริ่มจากที่เรามีความรู้สึกว่า เราเอาเขาทั้งตัวกินเลือดกินเนื้อเขาต้องตายอ่ะเราจึงจะกินเขาได้นะ
เออ เอาชีวิต ชีวิต
เอาชีวิตเขามาต่อชีวิตเรา
ในขณะที่เราเจ็บป่วยเราต้องหาหมอเราต้อง นะ
ใช่
มีดบาดเรานิดเดียวเราไปรถวิโวแล้วเรา
ถึงเจ็บ
ต้องไปหาหมอตั้งนานใช้เงินตั้งเยอะ
ครับ
แล้วเราก็ เรียกร้องการที่เราหายเจ็บแค่แผล
อืม
เรายังไม่ได้เสียอวัยวะไหนไปให้ใครกินใครไม่ต้องมาเชือดคอเรา
ครับ
ไม่ต้องแทงเลือดออกมาทีละนิดแล้วให้ตายช้าๆเพื่อให้ได้เลือดเอามาเป็นเลือดหมูเลือดไก่ที่กินจานละเท่านู้นเท่านี้สั่งพิเศษมีเลือดไก่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีความรู้สึกใจร้ายมากๆเลย
ครับ
นะถ้าเป็นนั้นเขาก็ชีวิต เราจะไม่เอาชีวิตใครมาต่อชีวิตเราหนังสือเล่มนี้จะเป็นพลังให้เราเอาเหตุและผลของพระไตรปิฎกเอาเหตุและผลของจุลศีลที่ศีล
ครับ อืมอืม
นะคะที่เราให้มีศีลยิ่งๆขึ้นไป เอาเหตุและผลของบทเมตตา ที่มาเสริมให้เราให้มีพลัง
ครับ
ในการที่เรา ทำความผาสุก ให้กับตัวเองให้ชีวิตของเราคนหนึ่งได้ค่ะ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
พี่ยักษ์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะก็นอกเมื่อกี้พี่มันบอกเป็นเอาไปให้ผู้อื่นก็ได้เป็นของขวัญเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้
โอ้พี่ยักษ์นี่อย่างนี้ครับ
ทำกุศลที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ตอนที่หนังสือเล่มนี้ออกมาใหม่เลยนะตอนนั้นพอดีลูกเรียนจบ
อืม
ก็สั่งมาเลยร้อย ลังหนึ่งเท่าไหร่นะ ประมาณ50เล่ม
อืม
แล้วก็เอาไปลูกๆที่รับปริญญาเนี่ยเพื่อนของลูกนะ
อ๋อ
อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จมีความสุข
แทนช่อดอกไม้
แทนช่อดอกไม้ครับให้สุขภาพดีมีความสุขมีความเจริญแล้วก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะ
ใช่ ครับ
เป็นช่องทางที่ทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็มีความสุข
ครับ
ทำได้เท่าที่ทำไม่เป็นไรเอาไปอ่านดูก่อน
ครับ
ก็ โอกาสดีๆอย่างวันเกิด
ครับ
ไปอวยพรเขาขอให้มีสุขภาพดีมีความสุขก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปให้ครับ
เออมอบหนังสือดีๆสักเล่มนะ
แทนที่จะเป็นของ อย่างอื่นที่
อ่า
มันอาจจะหมดไปภายในวันสองวันแต่นี่ให้ปัญญาเขาในทางที่จะไปทำความสุขนะครับ
อ่าอ่า ครับผม ใช่
หรือไม่ก็ ถ้าเป็นโอกาสดีๆอย่างเช่นว่า ขึ้นบ้านใหม่
อืมอืม
ก็ยังเคยเอาไปให้นะ
อ่า
ยังเอาไปให้ คู่กับอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเรื่องของศีลนะครับ
ครับ
จำได้จนว่าออกมาเป็นหนังสือคู่กัน
ครับผม
ครับก็เป็นของฝากของขวัญได้ดีเลยครับ
ครับก็ สำหรับการกินหรือไม่กินเนื้อสัตว์กับพุทธนะครับก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาดีๆแล้วก็ที่เราทั้ง3คนนะครับอยากฝากให้พี่น้องทางบ้านได้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองมาหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับตามช่องทางการติดต่อเดี๋ยวที่ผมกำลังจะ แปะไว้อินเสิร์ตไว้ช่วงท้ายของรายการนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้ตามช่องทางนั้นเลยใกล้ที่ไหนก็ติดต่อที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ยักษ์พี่มันด้วยแล้วก็เรามาลาพี่น้องทางบ้านไปพร้อมๆกันนะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับขอบคุณครับ
ทำดีสุด อิ่มเอิบได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน ทำเต็มที่สุขเต็มได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน ทำดีสุด สุขสุดได้ใจเบิกบาน
หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้น ทุกข์